เข้าคอไม้แบบ
นี่ผมมาเจอหมายลับเว้ยคือแบบไปเจอเด็กถิ่นเนี่ย เด็กถิ่นเลยนะเว้ย แนะนำผมมาเว้ยก็คือผมอยากจะลองเข้ามาตกดูว่าเป็นยังไง แถวเนี้ย เป็นเนี้ยอยู่น้ำลึกนะ จริงอันนี้เป็นน้ำลึกเลย อันนี้ผมก็มาเช็คข้างๆ
หนึ่งสองสามเริ่ม ลงด้วยนะ ตัวนี้ก็รันนะ
จะยังไงยังไงมันก็ เออได้ปลาช่อนหนึ่งตัวเป็นไง
เอานะครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอกล่าวสวัสดีครับพี่ๆนะๆท่านตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วเต้ยเซียนส่องหมายนะครับ อ่าผลงานวันนี้ก็จะเป็นยังไงนะครับผมโปรดรับชมแล้วก็อ่ากดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงไปชม
แต่เวลาถ้าพี่เวลาพี่จะไปอีกฝั่งนึงอ่ะ กล้องพี่จะตกหรือเปล่า
หมายความว่าไงอ่ะ
แบบเบ็ดพี่อ่ะ พี่ต้องโยนเบ็ดพี่ไปอีกฝั่งนึง เข้าเนี่ยเข้าคอไม้ไป
นี่ผมมาเจอหมายลับเว้ยคือแบบไปเจอเด็กถิ่นอ่ะเนี่ย เด็กถิ่นเลยนะเว้ย แนะนำผมมาเว้ยก็คือผมอยากจะลองเข้ามาตกดูว่าเป็นยังไง แถวเนี้ย เป็นเนี้ยอยู่น้ำลึกนะ จริงอันนี้เป็นน้ำลึกเลย อันนี้ผมก็มาเช็คข้างๆขอบดูก่อนว่า เป็นยังไง ชนอีกชนเขื่อนชนเขื่อน อ่ะตรงนี้น่าจะไม่มีตัวเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ข้างในสวยเลยใช่ไหม พานขอเรียกว่าผ่านได้ไหม
นิดหน่อยมั้ง
มีหนามนะ พานใต้เนี้ย skipping ได้ไหม skip ได้ไหม
มีตอ น่าจะเข้าไปได้
เนี่ยนะ
จะเข้าไปทางนี้หรือว่าตรงไหน
มีมีตัวใหญ่ไหมแต่เข้าไปข้างในได้อีกใช่ไหมพาน
ไปดิจ้า
ได้อีกเหรอ อุ้ย วันนี้ผมมากับอ่าคันไททันนะครับผม กับรอกจีนที่ผมสั่งมา ซึ่งผมก็ไม่รู้ยี่ห้อเหมือนกันแต่คันไททันผมงัดมาแล้วโลนึงก็งัดมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ออกกล้อง งัดมาหมดแล้วเนี่ยพวกเนี้ยสวย แต่ว่า อ่าน้ำตรงนี้น่าจะลึกใช่ไหมเทนลึกไหมพัน
ลึกมาก
ประมาณกี่เมตร
ไปลงเล่นตรงนี้
สองเมตรได้ไหม สองเมตรใช่ไหม
น่าจะแบบนี้
แต่ว่าตรงนี้มันมันมันไม่มีที่พักของปลานึกออกปะ ลึกคือมันลึกเลยอ่ะเนี่ยมันลึกเลย
ไม่มีเสาให้เกาะด้วย
ไม่มีอะไรให้เกาะเลย ใช่ปะ
ถ้าจะเกาะพี่เกาะนี่เสาไฟฟ้าแล้วก็ลงนู้นอ่ะ โอ้โห
อันนี้ skipping ทำให้มันได้ปลามามันต้องมีตัวบ้างแหละ มาได้ไหม ชะโดไม่เคยเห็นนะเทน ไม่เคยเห็นชะโดเนาะเคยเห็นชะโดปะ
ไม่เคยเห็นเห็นแต่เคยเห็นแต่ข้อปลาช่อน
ข้อปลาช่อนมีใช่ปะ ปลากระสงมีไหมเคยเห็นปลากระสงไหมลายลายอ่ะปากแหลมๆอ่ะคล้ายๆปลาช่อนเลย
เคย
ไม่เคย
เคยเห็นแต่ปลาตะเพียน
ฮะ ตะเพียนมีด้วยเหรอ
อืม
เฮ้ย
บางตัว
ปลาตะเพียนก็เคยเห็นอ่ะเดี๋ยวดูทางข้างหน้า
ใต้สะพานใต้สะพาน
ทางข้างหน้าไปยังไง อ่ะมาดูเลย เดี๋ยวตามผ่านไป ผ่านดูทางให้ดีๆนะก็คือข้างหน้า เขาจะมีคนมาปล่อยหมาเฮ้ยทำไมสะพานมันโยกอย่างเงี้ย เอ้า
ก็มันหักไง
เอ้าเราจะไม่เป็นไรเหรอ
ก็มานี่สิตามมานี่
ฮะ
ว่าให้มันเดินมามานี่
ไปได้เหรอเดี๋ยวไปนึงขอตีตรงนี้ก่อนได้ไหม ผ่านผ่านเราไปนึง
สะพานมันหัก
ผ่านเราไปนึง
ถ้ามันไม่หัก
อย่าเพิ่งผ่าน ขอลองตรงนี้ก่อนขอเช็คตรงนี้
ถ้ามันไม่หักคนบ้านคนเขาก็ไม่ย้ายออกไปหรอก
ไหนบ้านใครย้าย
ญาติกัน
ญาติกับเองเหรอ ญาติกับพานใช่ไหม
อ่ะ อืม
เป็นญาติกับพาน
อ่า
แต่น้ำมันดูไม่สวยเลยนะน้ำมันดำๆไปอะ ไหนปะทางเข้าไปไงปะ ตรงนี้ห้ามเหยียบใช่ไหมมันโยกดูดิโยกเนี่ยห้ามเหยียบใช่ปะ
ก็เหลือนั้น
อุ้ยคันเนี่ย มา อ๋อมันเข้ายากคือแบบนี้ถ้าเข้าเข้าไปข้างในคือโล่งเลยใช่ไหม
ก็มันมีแบบนี้ตลอดครับ
มีหมาไหมข้างใน นี่ผมใส่ตัวเบ็ดเบอร์ หกโอ นะครับ นี่
โอ้โหตกปลาเลยวะเนี่ย
หก โอ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเย็นข้างในไม่มีหมาใช่ไหม
จะไปทำอะไรต้นนี้
ในเองบอกว่ามีสวนอะไรวะ
โอ้ยยังไม่โตเลย
ฮะ
อีกโซนนึง
ตรงไหนโซนไหน
อีกโซนหลังนั้นนะ
ตรงนี้โคตรสวยอ่ะแล้วไปยังไง
เดินเลาะไอ้นี่เอาไง
อ่ะไปยังไง อย่าเพิ่งไปเห็นอย่าเพิ่งไปนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน มีตัวพี่ว่ามีตัวอย่าเพิ่ง ไปได้อีกเหรอ ลุยน้ำเหรอ อืม
ไปเลยไปเลยแล้วก็
ไหนบอกจะมีส่วน อุ้ยโดดโดดโดด อุ้ยโดดโดดโดดกัดแล้ว ไปแล้วโอ้โหดูกัดกัดนะ
พี่แก่เลยเนี่ยแก่เลย
กัดนะกัดนะ
แก่เลย
เมื่อกี้ กัดนะ แต่แต่เหยื่อเหยื่อมันตัวใหญ่ไป
กระโดดหนี
ตัวเล็กเองพี่ว่าแล้วมันต้องมีคือผมผมเผื่อแบบ ปลาช่อนไซส์โลไงคือผมไม่ต้องต้องการไซส์เนี้ย ที่ที่ตั้งใจเลยคือไม่ตั้งใจจะมาเอาไซส์นี้คือมันตัวเล็กอะ
เดินลงไปดิ ลงไปดิ เร็วๆเดี๋ยวมันหลุด หนึ่งสองสามเริ่ม โลด้วยนะ
โอ้โหสรุปปิดบังหมดเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายถึงอะไรเลยใช่ปะเดี๋ยวดูดิเบ็ดเกี่ยวตรงไหนดูดิ เบ็ดเกี่ยวตรงไหนดูเบ็ดดิ ไอ้รถมาแล้วเนี่ย แม่ง
โอ้ย
แม่งเอ้ย
ตัวนี้มันก็ลันนะลันนะ
ยังไงยังไงยังไงมันก็เสร็จเราอยู่แล้ว คนอย่าเพิ่งดิ สรุปคือเมื่อกี้ มันปิดกล้องหมดเลยอะ
นี่ไงกลับเลย พอแล้วกลับเลย
มันไม่ยอมถ่ายกล้องอ่ะ
อือหือ
ใช้ปลายางแลกปลาช่อน เป็นไง ปลายางแลกปลาช่อน คุ้มอยู่นะ
เบ็ดว่า
เขาเรียกว่าที่อันนี้ อะไรนี่ เออแลกปลาช่อนหนึ่งตัวเป็นไง แลกปลาช่อนหนึ่งตัว
มาตีกับ ได้ปลาช่อนฟรี โอ้ แบบไม่ง
อุ้ยกัดกัดกัด
เนี่ยแหละครับอ่าเด็กที่บ้านเขา
แบบไม่
ผมให้เขาถ่ายให้ไงแล้วดูจังหวะ คือแบบเขาถ่ายแบบเขาไม่ได้มองจอไงอย่างเราไงเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแก้มือใหม่ครับผมจะเป็นคนถ่ายบ้างแล้วให้เขาไปตีครับผมจะถ่ายให้มันละเอียดเลย
กดปล่อย หนูมีแรงนะที่ไหนอยู่ในน้ำไม่มีแรงวะ เหมือนมันระแวงนะ ถือดี
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบการทำคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ